เรายังอยู่ในงานหนาวนี้ที่เมืองแกนอยู่นะคะ อันนี้คือจุดแลนด์มาร์คที่เราเที่ยวนะ คือเที่ยว อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะ จุดที่หนึ่งก็คือจะเป็นบ้านสามหลัง แล้วก็เขาก็จะมีของมาขายนะทุกคนแม่สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
จ้าไปขึ้นแม่ก็มียังเหรอค่ะ
<laughs> อันนี้ อันนี้เข้าอย่างก็ค่ะ
ไม่เข้าแค่
ข้าวแคบนะทุกคน ก็คือเขาจะเอาไปทอด ใช่ นี่ก็คือเป็นชมวิถี
กวาง
ชีวิตนะคะ อันนี้นะ อันนี้ก็คือผัก
เขาเรียกว่าหมอง
อันนี้คือหม่อง หม่องทุบข้าว
มอง
หม่อง
ร้อนร้อน
อ่า อันนี้ก็คือน้ำร้อนๆ
นะ
น้ำยาน้ำยา
อันนี้เรามาดูกันว่าเขาทุบข้าวยังไงนะเห็นไหม คือหม่อง มองอันนี้ก็จะเป็นบนบ้านนะทุกคน อ่ะ ไปต่อ ดูดูแอดแอดแอดมินคนที่สองของแอดมิน แอดมินเรียกละ
น้ำอย่างนี้เจ้า
น้ำยาโขง
อ๋อ
อ๋อ
ยาต้ม
อย่าต้ม
น้ำยาต้ม
จิ้มกะจิ้มกะ
แล้วแต่แอดเลย
อ่าจิ้มจิ้มจิ้ม
แอดจะชิม
ตอนนี้แก้วเคยเจ้าหอมหอมนะ
เอามา ออกมา
จิ้ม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 
เดินเดินออกมาหน่อย
มันบอกว่าเป็นน้ำยาต้ม
น้ำยาต้มนะทุกคน
ร้อนอยู่ มันหอมหอมเดี๋ยวร้อนอยู่
มันร้อนนะทุกคน ขอเป่าก่อน อ่ะ
ออกรสชาติหวานหวานเผ็ดเผ็ดหวานเผ็ดร้อน
เหมาะกับหน้าหนาวเนาะวอร์มร่างกาย body weight
<laughs> ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากชิมนะแต่ว่าอร่อยเหมือนกันค่ะอร่อยอร่อย
เออ อ่ะเราจะไปต่อกันที่ไหนคะแอดมิน
ไปต่อค่ะ
อ่ะปะ อันนี้ก็จะเป็นสล้อซอซึงนะคะ เป็นวงดนตรีเนาะของเด็ก ของนักเรียนโรงเรียนนะคะ ไอ้มันก็จะไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไร อันนี้ก็คือข้างในนะคะ เขาก็จะมีการจักสาน เห็นไหมคะทุกคน ใช่ เครื่องจักสาน อันนี้ก็จะเป็น
โคมไฟ
ใช่ เป็นโคมไฟ สวยนะ งานประณีตนะคะ ใช่ เราเอา
ถ้าอยากได้มาได้เลย
อยากได้มานะคะ วันที่ยี่สิบห้าธันวาถึงวันที่สามมกรานะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าวิถีชีวิตของ ชาวชาวบ้านสมัยเมื่อก่อนนะ มัน ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือโคมเยอะแยะเลยข้างบนเขาก็จะที่นี่เขาก็จะเน้นจักสานเนาะเน้นจักสานเฮือนคนเมืองนะคะ นี่บ้านคนเมือง อ่ะแอดมินขอแอดมินเข้าเฟรม แอดมินเข้าเฟรมละบ้านคนเมืองไงเห็นไหมทุกคน ทุกๆงานนะคะ เราก็จะมีจุดคัดกรองนะคะเนาะแล้วก็ ต้องสวมแมส
งาน
นะคะ
จุดจุดคัดกรองข้างในก็มี
จุดคัดกรองเราจะมีอยู่เจ็ดจุดเนาะรวมบนล่างนะคะ ซึ่ง เราทำตามมาตรฐานนะคะ อ่า อันนี้ก็คือของขายทั้งหมดนะ ของขายนี่ก็คือเป็นของของเกษตรกรที่ชาวบ้านเขาปลูกมานะ
สวยมาก
ใช่ อย่างเช่นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะหอมแดง
ผลผลิตผลผลิต
ผลผลิตจาก
ผลผลิตงามมาก ๆ เลย
ใช่ ผลผลิตจากชาวบ้านทั้งนั้นนะคะ ปลูกโดยไร้สารพิษนะทุกคน เห็นไหมอะ
ผลผลิตสวย
เห็นไหมทุกคน สวยมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
อันนี้นะเจ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเจ้า ที่เจ้าบ้านเปิ้นผลิตเองเจ้า แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นตัวเจ้า หุงแล้วจะนุ่มเจ้า หีบห่อสวยงามเจ้า มี คิว อาร์ code ให้สแกนพอตัวเจ้า เป็นข้าวเพื่อสุขภาพเจ้า หอมนุ่มอร่อยเจ้า เป็นถุงละหนึ่งกิโลเจ้า กิโลละหกสิบบาท แป๊เจ้า กำเดียวเราจะเตียวไปซื้อครัวกินตังบนกันเนาะ ปะครัวกินละเจ้า ปะของกินแล้ว ไส้กรอกเจ้า อันละสาวห้าบาท ฮ้านมันมีคนละครึ่งตัวนะเจ้า ส่วนใหญ่ครัวกินแถวนี้จะมีคนละครึ่งเจ้า การขายครัวกินขายกับข้าวขายของทุกอย่างเนี่ยเจ้า จะอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เจ้า และการนักท่องเที่ยวที่เข้าไปแอวนี่นะเจ้า ก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคโควิดโดยเจ้า
อันนี้น้ำยาต้ม
หมดยัง
ยังไม่หมด
<laughs> อยากลองชิมอ่ะ
อืมอืมอืม
ไหนดูซิ หอมเหมือนน้ำมะตูมนะคะทุกคน
อืม
เหมือนน้ำมะตูมกับขิงผสมกัน
มันออกร้อนๆออกหวาน
อืม ออกเผ็ดๆนิดนิดนึงมะตูมกับขิงอ่ะ ไม่ก็น้ำขิง คือดีนะคะ หน้าหนาวเราก็ควรจะดื่มอะไรที่มันร้อนๆเนาะเพื่อจะขับธาตุของเราให้ธาตุของเราเนี่ยสมดุลนะคะอ่ะไปต่อแอดมินขวาขวาเลย ถั่วเน่า มีถั่วเน่าพริก อันนี้คือยังเช้าอยู่นะคะ เรามาต่อ
อยากกินอะไรต่อ
รถเครื่องนะเจ้าสองกไก่ชกเชเชียงใหม่ห้าสามหกนะเจ้า
อ่ะต่ออันนี้ถั่วเน่าแผ่น แล้วก็ส้มผักนะทุกคน นี่เห็นไหม
ลองกินถั่วเน่าแผ่นนี้
สองกไก่ชกเชห้าสามหกเชียงใหม่นะเจ้าขอความกรุณาย้าย
อ่ะไป
ถั่วเน่าแผ่นถุงละห้าบาท
รถเครื่องของท่านโตนะเจ้า
ห้าบาทเจ้า น้องเอาถุงนึงนะเจ้าเดี๋ยวน้องมันต้องใส่ถุงเจ้าเดี๋ยวน้องแกงไปเลย
ถั่วเน่าแผ่นเนาะตำน้ำพริกอร่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่ขนมเส้นก็ลำเจียวผักกาดก็อร่อยเห็นไหม
กินมาได้ก็ได้นะเจ้าเนาะกินได้เลยเนาะ
รถยนต์นะเจ้า รถยนต์อีซูซุนะเจ้ากไก่นอหนูเจ็ดสองศูนย์เก้าสีขาวเชียงใหม่นะเจ้า
ห้าบาทเจ้าห้าบาท ขอบคุณเจ้า
ขอความกรุณาย้ายรถของท่านโตนะ
อ่ะแอดมีมีมีหวยนะแอดนะ มีหวยนะ
เจ้าขอต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่เทศกาลหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ สิบสอง นะเจ้า
มีต้นไม้ขายนะทุกคน
เขาจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเจ้าจนถึงวันที่สามมกราคม
ต้นไม้ตรงนี้ก็มีขายนะคะมีไม้ด่างด้วยนะทุกคน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลาสิบวันด้วยกันนะเจ้า
แต่ราคานี้แอดมินไม่รู้ แต่ว่าแอดมินถ่ายให้ดูได้นะ
ท่านได้ม่วนงานสันเล้ากันนะเจ้าเขามีการจัดงานอยู่
อันนี้ ยี่สิบห้าสามห้าห้าสิบราคาร้อยห้าสิบสูงสุดเนาะสูงสุดอันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ
สามจุดด้วยกันนะเจ้าจุดที่ท่านมาแอวงานตรงนี้นะเจ้าเปิ้นฮ้องจุดข่วงม่วนข่วงงาน
ใครที่ชอบ
ซึ่งมีนิทรรศการ
ใครที่ชอบ
ยี่สิบห้า
นะเจ้าที่ท่าน
ใช่ อันนี้ต้นละยี่สิบห้า ใครที่ชอบตะบองเพชรนะทุกคน
เข้ามาชมแล้วบ่น่าเบื่อนะเจ้าเนาะแต่จะมีบ้านสาม
ขนาด
ใช
หลังนะเจ้าบ้านหลังที่
่
สวยสวย
หนึ่งบ้านหลังที่สองแล้วก็บ้านหลังที่สาม
สวยทุกอันเลยนะ
มาได้นะคะหนาวนี้ที่เมืองแกน
นะซึ่ง มีการแสดงนิทรรศการนะเจ้ามีผู้สูงอายุอยู่บนเฮือนนะเจ้าแต่ละหลังนั้นก็มีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะเจ้า
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบอนสีอะไรต่างๆนะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นตะบองเพชรเหมือนกัน อ่า
อ่าเดี๋ยวขอความกรุณาย้ายรถเลยนะคะบอนุญาตที่จอดตรงนี้นะคะ
ใครสนใจบอนสีนะ สนใจบอนสีมาดูได้นะ
ย้ายรถเลยค่ะ
เมจิกค่ะ
Black Magic Black Magic
บอลที่ทุกคนชอบ
ใช่
เดี๋ยวนี้บอลสีกำลังดัง
ขอความกรุณาเจ้าหน้าที่รัก่ษาความปลอดภัยนะเจ้าที่ตรงอยู่ตรงบริเวณ
ใช
ไซส์เล็กก็มีค่ะนี่จะเป็น
หน้าถนนนะเจ้าเนาะตรงบริเวณทางเข้า
ไซส์เล็กก็มีนะทุกคน Black Magic ห้าสิบบาท
ขอความกรุณามาตรวจป้ายทะเบียน
ไซส์ใหญ่ก็ไม่แพง
อันนี้ห้าสิบ
ที่อยู่ด้าน
ไซส์ใหญ่สาม
บาท
หน้าของจุด
ร้อยเออ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ตัวนะเจ้า
อันนี้ไซส์ใหญ่นะทุกคนคือใหญ่มากสูงถึงเอวแอดมินอะ
เดี๋ยวเราจะได้ประกาศยื่นขอความร่วมมือนะเจ้ากับ
สามร้อย
ใช่สามร้อยบาท Black Magic
เจ้าของรถ ได้ย้ายรถของท่านออกไปยังจุดจอดที่ทางเทศบาลกำหนดไว้ให้นะเจ้าเนาะ
ใช่ อ่ะใครสนใจเข้ามาดูได้นะ
ขอความร่วมมือกั้มนะเจ้า
หนาวนี้ที่เมืองแกนมาได้เลยหนาวนี้
เราบ่ได้ยัน
อ่าเหล่านี้ที่บางแกน
นี้เนาะเราบ่ได้แบบ
สวย
บีบคั้นหรือว่าอย่างนะเจ้าเนาะแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนไปตาม
อ่ะไปต่อ
ตามมักอาพจน์ของเรานะเจ้า เพราะว่าถ้าหนึ่งคนเราปล่อย
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เหมือนกันนะทุกคน
คนที่สองคนที่สามก็เข้ามาเหมาะนะเจ้าเนาะ ประชาสัมพันธ์นะเจ้ารถอีซูซุกนเจ็ดสองศูนย์
ประกาศจ้า
กัดจ้อน
เก้าเชียงใหม่
อ่า
ขอความกรุณาย้ายรถของท่านตัวนะเจ้า ผู้ที่จะเป็นผู้แสดงในบ้านหลังที่สามนะเจ้า
คือต้นไม้สวยนะคะแล้วก็ราคามิตรภาพนะทุกคนมาดูได้ อ่าเนี่ยทุเรียนหมอนทอง
หากได้ยินเสียงนี้แล้วขอความกรุณาย้ายรถของท่านโตนะเจ้า
มีทุกอย่าง อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะพาแอดมินไปดูข้างหน้านะ
เดินแอ่วผ่อของผ่อของกิ๋นไปเรื่อยๆเนาะเจ้า ถ้าเฮาอยากกิ๋นอะหยังเฮาก็แวะซื้ออันนั้นกันละกันเจ้า เอามาจิมผ่อว่ามันลำก่อ แต่สำหรับแอดมินแล้วนะเจ้า กิ๋นอะหยังก็ลำเจ้า ปะขนมครกเจ้า ควักละสิบบาทเจ้า ซื้อไปจิมผ่อเจ้า ไส้อั่วเปิ้นขายขีดละสามสิบบาทเจ้า <laughs> จิ้มพอแล้วเจ้า ลำเจ้า ขนมครกเปิ้นลำลำเจ้า จิ้มจนหมดควักเลยเจ้า <laughs> หมดแล้วกะเตียวต่อเจ้า เพื่อเฮาปะของกินแหมเจ้า ปะขนมเปี๊ยะเจ้า กล่องละสามสิบห้าบาทเจ้า เปิ้นมีคนละครึ่งตัวนะเจ้า เปิ้นว่าขนมเปี๊ยะเมืองแกนเนี่ยลำเจ้า เฮาต้องซื้อไปจิ้มพอเจ้า เฮาออกมาเยียะกิจกรรมตังนอกจีอี้ก็ต้องพกแอลกอฮอล์มาตวยเจ้า ฉีดมือเจ้า กล่องละสามสิบห้าบาทเจ้า ได้ห้าแก่นเจ้า ตกแก่นละเจ็ดบาทเจ้า จิ้มพอแล้ว ลำเจ้า
เขาไม่ เขาไม่เลย มีโรตีกรอบ โรตีกรอบไข่ปาล์ม
ใครตามมา
เอาไปก่อนนะแอดมิน เอามานี่แอดมินมานี่ อันนี้คืออะไร
ของฝากจากเมืองแกนของฝากจากเมืองแกนเจ้า
อ่าของฝากจากเมืองแก
เดี๋ยวเราจะซื้อไปจิ้มกัน
น <laughs> มันบะมูเนาะ
บะมูมออูมู
บะมูโอเค
บะมูมออูมู
เนี่ยทุกคนเขาจะ
มีที่นี่ที่เดียวจ้า
ที่นี่ที่เดียวนะแม่ค้าบอกมีที่นี่ที่เดียว
หนึ่งเดียวของเมืองแกนเจ้า
ใช่แอดมินก็เห็นที่เนี้ยที่เดียว <laughs>
<laughs> สิบบาทเจ้าปุ๊กแล้วเออเป็นฮ้องว่าหอยกับว่าปุ๊ก
สิบบาทเจ้าเออ
หอยกับหอยความเมืองว่าหอยเจ้า หอยเนาะหอยละสิบบาทเจ้า
หอย หอยละสิบบาทเจ้า
ถูกถูก
ถูก
อืม ถูก ถูกมากๆเลยค่ะ
ใช่
เราจะซื้อหนึ่งหอยเจ้า